ส่วนประกอบให้พร้อม
เงิน
ตังว่ามึงตังขาดตังเปล่า
เหนื่อยจัดเลยเฮียตีไม่ติดเลย
กูไม่ได้เอา weapon box ออกมา
เออ อันนี้ให้ผมตีให้ครบ100กล่องแล้ว
ใช่ครับคือที่ตีน้อยๆอ่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่า
ใช่
มันมีโอกาสได้เหรียญทองไง
เออ
ถ้ามันได้มาเพราะว่ามันเป็นชิ้นส่วนประกอบในการขึ้นไม้ด้วยอะ ซึ่งเหรียญทองนี้หายาก
ตีทีละสองอ่ะตีไปเรื่อยๆเลย
เออ เฮีย
ใช่เดี๋ยวมันก็ติด
ต้องตีกี่เหรียญ
ถ้ามันแตกอ่ะถ้ามันแตกไปว่าดีตีทีละสองตีทีละสอง
ไม่ โอเคโอเค
เออ
เหมือนเองตีทีละห้าก็ได้เพราะว่าเองมีเหรียญอยู่แล้วอ่ะ
เอาตีให้แตกเหรอ
เออมันมีเหรียญอยู่แล้วอ่ะโจ
ตีไปเลยอ่ะทีละห้า
EXP
โอ้
เงิน กล่อง
อ้าว
ลากคุมน้ำเงินอ่ะโจ
เมื่อกี้กูเอากล่องออกมา
ครับ
แล้วเองก็
แล้ว
สวัสดีครับพี่ชาย
กดแบบเร็ว
พี่เก๊สวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่เกสวัสดีครับ
น้องผมมาแล้วครับพี่
สวัสดีครับ
นี่อาเธอร์
อาเธอร์ครับพี่อา
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
อาเธอร์เหรอโหเฮ้ยไม่ขึ้นปากหลามหรอกระดับเนี้ยขึ้นไม้
เธอร์กับโจ
โอ้ครับพี่
เลย เออ
ๆลั่นจริงลั่นจริงไม้โคตรลั่นอ่ะอาเธอร์อะ
ครับพี่
คนหนึ่งก็โจเดี๋ยวพี่โจโจคนนี้
ไม่เดี๋ยวให้พี่ไม่พี่อาเธอร์โหดสุดแล้วครับผมให้พี่อาเธอร์ครับ
ไม่เนี่ยคุณถ่อมตัวแล้วผมทำไงเนี่ย
ไม้พอไหมเอาปืนอีกสักกระบอกด้วยไหมล่ะ
เอ้ย
โอ้โห
ผมขอเลยครับปืนผมขอเลยครับ
อุ้ย โอ้โหพี่ครับ
<laughs> ลิดวันเลย
โอ้
ไม่ผมจะเลี้ยงพี่อาเธอร์ครับถ้าผมมีปืนอะ
ตีไม่ติดไว้เฮียทำไงวะ
พี่อาเธอร์เขาโหดกับผมครับเดี๋ยวผมเล่นปืนให้แล้วแหละ
โอ้ นี่พร้อมลั่นปะ
โอ้
ผมลั่นครับพี่
เราไม่รู้แต่ได้หมดอะพี่
ครับ แล้วไอ เห็นตอนแรกคุยกับแจ็คไปแจ็คบอกถ้าวันที่13อ่ะมันเราประมูลกันวันที่13ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วถ้าสมมติพี่อยากลั่นพรุ่งนี้เลยอ่ะ
โอ้โห
นี้เหรอ
อืม
พรุ่งนี้เลยอ่ะ
ถามแจ็คอะพี่
พรุ่งนี้เลยอ่ะ
เพราะแจ็คเขามาคุยกับผมว่าอยากรอหลังประมูลมันจะได้ไม่ต้องเหมือนแบบสะสางให้หมดเลยพี่จะไม่ต้องคิดเยอะ
พรุ่งนี้เลยอ่ะ
ไม่พี่ผมอยากได้ปืนจริงอะตรงๆเลย
สามไหมล่ะพี่แล้วแต่พี่อะแต่พี่ก็คุยกับแจ็คก่อนก็ได้
ไม่ได้สีทองเลยวะเฮียงอมจัดเลยเฮียอยากแบบ
อยากให้มันเคลียร์อะไรให้มันหมดก่อนไง10หลัง13เนี่ย13ปุ๊บพี่ก็ล่อเลยแค่นั้นแหละ
มีเชือกไหมเฮียขอเชือกหน่อยดิ ไม่มีสีทองเลยเฮีย มันปลายชีวิตแม่งแบบโคตรไร้ค่าเลยเฮีย
อยากลั่นเลยดิ
พี่พร้อมจัดเลยอะพี่
อืมใช่
อ๋อถ้ามันแตกไปว่าดีเหรอครับอ๋อโอเคพี่
เอาจริงๆนะ ถ้าวันเนี้ยพวกเรามาไวกว่านี้หน่อยไง
พี่เปิดเหรอ
ใช่
ไม่คุณรู้ได้ไงอ่ะ
ผมเก่งผมว่านั่งดูอะไรไปเรื่อยของผมอะ
นั่นแหละมัน
อ๋อ
แล้วติดเหรียญกันยังอ่ะ
เออ
ตีแบบ
มันต้องได้เหรียญแตกหรือว่าเหรียญทองพี่
โจมีแล้วโจมีแล้วพี่หัวแดงมีแล้วหัวฟ้ายังไม่มี
มันต้องได้เหรียญแตกสองอันเธอที่เหลือ
มีครับผมมี
โอ้
ใช้แค่สองเหรียญ
ใช่ครับ
คุณตีพักใหญ่อะคุณกว่ามันจะแตกอะ
โอ้
ทำใจหน่อยนะ
เซ็งไว้อ่ะ
มันหายาก
แต่ถ้าหลังจากเนี้ยพี่ก่อนที่13มีเรื่องมีอะไรก็ยอมไม่ได้ก็ไม่ต้องยอมพี่เอาไม่เลย
โอ้
โดนหนักอยู่น้องๆอ่ะวันนี้ฮะ
โอ้
ต้องใส่แล้วแหละ
อืม โอ้ เฮีย ไม่ติดเลยสัส โอ้ย ตีมันไม่ติดเลยเฮีย
เก็บไว้พี่เก็บความไม่นี่ไว้พี่เดี๋ยวค่อยใส่ทีเดียว
เฮีย ตีแบบไม่ติดเลยสัสเหรียญทองอ่ะ โอ้ยไม่ได้เฮีย ตายไม่เลยเขาข้างหวยสัตว์ พี่ห้าได้ครับ เฮ้ย โอ้ เออ สวยได้ละ ได้ครับผมทีละห้าได้ครับพี่ชาย คือผมไม่รู้อ่ะพี่ผมก็ต้องอาศัยว่าคนคอยบอกอ่ะตอนเนี้ย โอ้ยตีไม่ติดเลยเฮีย
กูก็ตีติดไม่หยุดเลยเว้ย เฮ้ยเอากูตีแตกนี่อ๋อ
ก็คือหลังวันที่13ก็คือ
โอ้
มาใช่ปะ
วางเหนื่อยจัดเลยเฮีย
ใช่ไหม แต่ถ้าก่อน ก็ไม่รอนะไม่เป็นไรเดี๋ยวแค่ไหนแค่นั้นพี่
ไม่ช่วยได้นะพี่
เอาหมดแล้วนี่
เดี๋ยวผมขอตีไอ้เหรียญเปลวก่อนนะคุณมีสตาร์คอยน์นะคุณอาร์ต
ทำไมอ่ะ
คุณไม่จ่ายนะเมมตีของนั้นนะ
ผมตีไม่ติดเลยคุณเหนื่อยจัดเลย
เป็นไงบ้างครับพี่
มีสตาร์คอยปะคุณไม่มีเลยเหรอ
อะไรนะ
ตาคอนไม่มีเลยครับ
CTP ยังโหด
โอ้ทำใจหน่อยนะ
พี่เหรอ ไม่ได้โหดอันนี้เฟอร์รารี่โหด
ครับรูปหัวหน่อยได้ไหม รูปหัวหน่อยได้ไหมครับ
มีเฟอร์มีรถประกอบ
คุณใช้ตาฟิล200เลยเหรอ โอ้ยเหี้ยอีพีกูหมดว่ะ ทำใจเลย
เออแต่ในตู้อีก100ผมว่ามันต้องติดละจริง
ไอ้ภูมันบอกมาเก็งท้องรออะไรน่ะ
ขอเถอะ
เออคือไอพี่
มันต้องติดละ
เออไม่เปิดทันที
ผมไม่มีแล้วพี่ ผมขึ้นไม้ไม่ได้
มา
พี่รับไปอยู่พี่รับไปอยู่
ต้องติดแล้วครับมาในตู้น้องชาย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 พี่ขอได้ปะขอได้ปะขอได้ปะ ขอได้ปะ อิชอิชอิช อิช มาตีทีละห้าเลยนะครับคนดูโอเคไหมเฮ้ยทีละห้าหรือทีละสองดีครับถ้าจังหวะนี้คือทีละห้าไปเลยปะใช่ไหม ถ้าผมอ่าน pattern เกมคร่าวๆ
อิมอิมอิม กลับก่อนนะ
เอาอีกแล้วแม่ง
ใช่มาแป๊บเดียวต่อเลย
สองเหรอ
ติดแล้ว
ไงอ่ะ เอเท่
เทียสองก็ได้เทียสองโอเคครับได้พี่
ความลั่นไหมเนี่ยพี่เกตพี่
เฮ้ย คือดวงมันจะไม่มีจริงเหรอ
อะไรนะลั่นวันไหนนะพี่ชาย
เอ้ยแต่ผมรู้ทฤษฎีมานะ
พร้อมได้ตลอดเลยพี่อ่ะพี่พร้อมอยู่แล้วเนี่ยแหละรอ
ไม่รู้ว่าทฤษฎีผมมันเป็นจริงเปล่า คือถ้าผมตีอะไรไม่ติดในช่วงแรกเนี่ยแล้วผมไปตีของหลังๆเนี่ยผมว่าผมจะตีติดรัวๆเลยครับ
เอาตอนเวียแก
จริงนะ
ลั่นตอนนี้ยังลั่นได้เลย
ถ้าผมตีไม่ติดอะหลังๆผมอาจจะตีแบบตีติดรัวๆเลย แบบพวกแบบว่าพวกปืนอะไรเงี้ย อะไรอะอาเธอร์ความลั่นไปเดียวเพื่อนโชค ผมจะไปตีแบบติดรัวๆนะพวกปืนใช่ครับ
จินมันรอเข้าสล็อตอยู่เหรอพี่ใช่ไหมเห็นจินบอก
กินเหรอ
ใช่อะจินบอกว่าพร้อมไหมนะบอกผมรอเข้าสล็อตอยู่ครับพี่
เฮ้ยคืออะไรครับ
มันก็ออกเข้าออกไปเรื่อยนั่นน่ะ
เฮ้ย กูว่ามันแปลกๆว่ะมีกลิ่นว่ะ มีกลิ่นว่ะตอนเนี้ย แม่งมีกลิ่นจัดเลย กลิ่นแม่งตุจัดเลยไอ้เหี้ย อือหือ
เดี๋ยวไอ้ เครื่องมาทักหา
กลิ่นแม่งตุจัดเลยเฮียแม่งตีไม่ติดเลยสัตว์เอ้ย
เราแวบมาได้ไหมมาเล่นธนาคารใหญ่กัน
กลิ่น
วันไหนครับพี่พรุ่งนี้เหรอ
ถ้าไม่ได้ตีพรุ่งนี้นะ
เหนื่อยจัดเลยว่ะแม่งขึ้นตีมงี้ทีไรเป็นงี้ตลอดเลยเฮียโดนแซวเรื่องแบบฟันลงฟันเหลืองอย่างเงี้ย
ได้ครับพี่ได้ครับ
คือมันไม่ได้เหลืองครับ
แต่ต้อง
มันขาวครับน้อง
มาก่อนละกันเดี๋ยวพี่จะเอาเข้าแก๊ง
เหนื่อยจัดเลยว่ะเฮียมันวันแบบแต่ละมื้อแต่ละวันนี้
เข้าตอนไหนเข้าวันนี้หรือเข้าพรุ่งนี้พี่หรือยังไง
เข้าวันนี้ไม่น่าทันละ9 นาที
9 นาทีพี่
พรุ่งนี้ได้ไหม
พี่เกดเอารถอะไรมา
อืม
เฮ้ย
ได้ครับ
เฮ้ย
9 นาทีอ่ะ ขอโทรเบรกเขาหน่อยได้ไหมครับพี่ที่สภาเขาน่าจะใจดีอยู่ปะ
เฮ้ย
ตีวุฒิอยู่
เฮ้ย เฮ้ย
มีรถปะล่ะปะแต่ไอ เข้าสองก่อนนะอีกคนนึงเดี๋ยวรอน้องออกน่าจะพรุ่งนี้ปรืนอ่ะ
เฮ้ย
เข้าสองเหรอ
ไอ้เหี้ย
เอาพี่อาเธอร์กับพี่เจเลยครับ
มึงไม่ติดให้กูเลยเหรอ
เข้ามาสองคนก่อน อันนี้มันพอน้องจะออก ก็พี่ถึงอยากลั่นเลยถ้าลั่นพรุ่งนี้ได้น้องออกวันนี้เลยนะ
พรุ่งนี้ใช่ไหม
มึงติดให้กูหน่อยดิ ไอ้เหี้ย อะไรของมึงวะ ไอ้เหี้ย วู้
เออแตง
ฮะ
อยู่ข้างบนไง
เต็งไหนอะ
อยู่เบลบนไงไอ้อยู่เบลล่างอยู่ชั้นบน อยู่เบลล่างอยู่ชั้นบน
โอ้
อยู่ชั้นบน แล้วก็
เอ้ย
แตงแล้วไอ้คิริวอ่ะ
โอ้
ให้คิริวออกเลยไหมเพราะว่ามันต้องพร้อมละ
คุณโจผมตีไม่ติดเลยคุณโจ
เพราะจะเอาน้องเข้าเลยเนี่ย
งอมจัดเลยอะ
อีก
พี่เจถ้ามันตีไม่ติดเป็นไรไหมครับพี่
นั้นตอนนี้เลยนั้นไปสภาตอนนี้เลยปะ
ไม่เป็นไรมีของเยอะเนาะตีไปเถอะ
อันนี้เลยเนี่ย 8 นาทีทัน
ไม่ใช่
มีรถฟรีป่ะขอรถฟรีหน่อยขอรถฟรีหน่อย
เหี้ย ทำไมดวงกูมันไม่เคยช่วยเลยขนาดนี้กูต้องมาเปลืองของพี่ๆเขาอีกไอ้เหี้ยเกรงใจพี่ๆเขาเว้ยไม่ใช่อะไรเหี้ย
โอเค เดี๋ยวค่อยมาตีได้ไหมไปเข้าแก๊งก่อนได้ไหม ปะสามคนเลยสามคนเลยปะ
ได้ครับพี่ อ่ะอาเธอร์
คือไม่ได้กลัวอะไร
ปะ
มาเข้าแก๊งกับพี่
เลยคือเกรงใจพี่ๆเขาเว้ย
อาเธอร์กับ
โอเคแป๊บนึงไอ
เอาคือ
โจเซฟ
โจเซฟเลขอะไรนะ
640ครับพี่
เกรงใจพี่ๆเขาเว้ยคือประเด็นเลย
มาตัวเองตามคิริวมาดิ
ไม่เอ้ย คือพี่ๆเขาแบบว่า
พี่แทงมาด้วยเหรอ อาเธอร์ปะอาเธอร์
เอาคือตีไม่เสร็จไปเลยใช่ไหม
เฮ้ยพี่ใส่ให้เองไม่ได้ว่ะ
ไปเลยเดี๋ยวค่อยกลับมาตีไปเข้าแก๊งกัน
ตัวเองเดี๋ยวค่อยเคลียร์ได้
ใช่ไหม
เดี๋ยว
ไหมเดี๋ยว
ใส่อะไร
ค่อยมาตีพวกเขาด้วย
ไม่ทันปะไปก่อนไป
จะใส่อะไรครับ
โอเค
ก่อนไปก่อน
ผมเกรงใจเขาเว้ยพี่
มันจะไม่ทันไงอีก5 นาทีเขาจะปิดละสภา
ประเด็นเลย
อ่ะปะ
ตีไม่ติดอ่ะเฮียงอมจัดเลยโว้ย คุณโจคุณตีไปกี่ทีเนี่ย
ตีอะไรคุณ ไอ้สตาร์คอยอะผมมีอยู่แล้วเคยมีคุณ
เฮียหุ่นยนต์ที่บ้านก็ทำงานอีกเมื่อกี้นี้
ผมเยอะ
เฮ้ยเสียง LK ที่ไหนเนี่ยไอ้โจ
กูจะซดมึงอ่ะมึงซวยกูบอกเลยมึงไม่ได้ซวยธรรมดาพี่ปอนเพราะว่ามึงโคตรซวยเลยแหละ
อะไรนะน้อง
พลาดมาก
เหนื่อยจัดเลยเฮีย
1,500เอาเลย
ไปทางไหนอะคุณผมไม่รู้ทางออกอะ <laughs> คุย
ได้ปะโจเอาเลย
ได้ครับพี่ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่รู้ทางออกอีกไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้เหี้ย คือตอนเนี้ยคือรู้อย่างเดียวคือตีอย่างเดียวอะตอนเนี้ย
ว่าไงครับ
ไปรับโจก่อนเลยโจขึ้นมาโจอาเธอร์ขึ้นมา
แทงกันมาแทงกันมาแทงกันมา
คุณโจแทงผมหน่อยครับ
เดี๋ยวพี่แทงให้พี่แทงให้
ไม่อีกคนหนึ่งเต็งลงมาแทง
สี่ตัวเว้ย
โจขึ้นมาโจ
แทงทำไมเหรอ
เฮ้ยโจให้
เจตี้แทงเราทำไมอะ
แล้วคุยโทรศัพท์อยู่
อะไร
เขาคุยโทรศัพท์อยู่
เดี๋ยวไม่ทันเว้ย
โอ้มา
โอ้ยอะ
ไอ้รถคันนี้มัน อยู่อ่ะพี่
สภาเปิดรับเข้าอยู่ตอนนี้ถึงเที่ยงคืน
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
5 ที
ต้องไปให้ทัน
สวัสดีคนดูทุกคนนะพี่สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
รอได้ หาคิดดู
พี่ถามมาดิเจ๊ถ้าสมมติว่าที่บอกว่า
คิริวคิริว
ประมูลอ่ะก็คือวันที่
คิริวมาสภาหน่อยตอนเนี้ย
ก็คือถ้าสมมติวันที่ 13
มึงมาออกแก๊งเลย
เราประมูลกันอ่ะมันน่าจะไม่ถึง2-3 ชั่วโมงหรอกจริงไหม
แป๊บเดียวพี่ประมูล2-3 ชั่วโมงมาแล้วแหละครับ
ได้
ประมูลประมาณ2 ทุ่ม 3 ทุ่ม 4 ทุ่มประมาณเนี่ยครับพี่ แต่ไม่รู้ว่าเวลาไหนนะแต่ก็จะประมาณนี้แหละ peak time นี่แหละ
นี่ไงเห็นปะอยากลั่นวับบวกสี่เยอะแล้วเอาผมที
มันเราจะ
เป็นไรพี่
They not like us They not like us อ่าอ่า
เจ็บไม่จำเดี๋ยวต้องย้ำอีกสองรอบ
โอ้โห
เล่นแบบไม่จำกัดใบได้ป่ะพี่
ใช่นั่นแหละทีนี้มันจะเล่นปะ เล่นอยู่แล้วมัน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มันต้องเล่นอยู่แล้ว
ไม่จำกัดวันไม่จำกัดใบฮะ
เออ
อ่าแล้วถ้าสมมติมันเด้งขึ้นมาไม่ได้ไม่เอาทำไง
กระจอกไงกาก
โอ้โห
คนเขาได้รู้ไง
ถ้าอย่างนั้น
ว่ามันกากแค่ไหน
มันจะเสียหมาไปหรือเปล่าพี่
ไม่มันไม่ยอมเสียหรอก
เออถ้าไม่เล่นนี่เสียหมาน่ะ